เนตรภาสาวบุรีรัมย์มาอีกแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วโมติเทยเนยจ้าแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนียน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับนภาสาวบุรีรัมย์จ๋านะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะคะทุกคนจ๋านะคะ วันนี้นะคะที่รักจ๋านะคะเนตก็ได้เข้ากล้องพูดสดๆแบบนี้นะคะหรือว่าพูดต่อหน้ากล้องแบบนี้โดยที่ไม่มีคลิปอื่นหรือว่าภาพอื่นตัดต่อมานะคะเหมือนเช่นเคยเนาะนะคะเป็นครั้งที่สองที่เนตออกมาคุยแบบนี้นะคะ รอบที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเป็นคลิปนะคะอยากได้ผัวฝรั่งต้องทำยังไงนะคะเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปเนตไปแล้วนะคงจำได้เนาะนะคะอันนี้คลิปที่สองที่เนตมานั่งคุยแบบนี้จ้ะนะคะอ่าเอาวันนี้นะคะก็ตามหัวข้อเช่นเคยจ้ะนะคะไม่พูดร่ำทำเพลงเยอะจ้ะนะคะเพื่อนๆจ้ะนะคะตามหัวข้อเลยจ้ะนะคะอ่าแล้วสิ่งที่เนตจะพูดวันนี้นะจ๊ะที่รักจ้ะหัวข้อที่มีในวันนี้เพื่อนๆเห็นแล้วก็คงจะเข้าใจในสิ่งที่เนตพูดเนาะนะคะอืม ก็สิ่งที่พูดวันนี้นะคะอยากจะให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนิดนึงนะคะอันนี้คือความรู้สึก ของเนตหรือว่าความคิดของเนตนะคะ เนตเคยบอกไปแล้วว่าส่วนตัวของเนตแล้วคิดยังไงกับการที่ว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้วน่ะมาอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกดีเนาะนะคะอันนี้ส่วนตัวของเนตแล้วเนตคิดว่ามาอยู่เมืองนอกดีกว่าเนาะนะคะเหตุผลเดี๋ยวเนตให้จ้ะนะคะเหตุผลทำไมเนตถึงคิดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเนตบอกให้นะคะส่วนเพื่อนๆคนท่านอื่นหรือว่าคนอื่นนะคะที่คิดอย่างอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันขอใช้คำเดียวว่าความคิดใครความคิดมันจ้ะนะคะอ่าท่านใดที่คิดต่างจากเนตนะคะแล้วก็คิดว่าอยู่เมืองไทยดีกว่านะคะก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้เนตหน่อยนะคะว่าเหตุผลอะไรคุณถึงได้คิดว่าอยู่เมืองไทยดีกว่านะคะแล้วเนตจะได้มาอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมนะคะบางทีการที่เนตพูดวันนี้นะคะอาจจะไม่เคลียร์มากเพราะว่าเนตไม่เคยมีสคริปต์ในการพูดนะคะก่อนที่จะมาเข้ากล้องนะคะเนตคิดขึ้นได้เนตก็จะพูดเนตรู้สึกยังไงเนตก็จะพูดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเนตก็อยากจะให้เพื่อนๆนะจ๊ะนะคะเขียนมานิดนึงนะคะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเธอคิดว่าอยู่เมืองนอกมันดีกว่าฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะฉันคิดว่ามันอันตรายฉันคิดว่าไม่ดีฉันคิดว่าอยู่เมืองไทยดีกว่านะคะเป็นเพราะอะไรให้เหตุผลเนตเขียนมาได้จ้ะเนตไม่โกรธจ้ะเนตรับฟังได้ทุกคอมเมนต์ทุกการติชมนะคะเขียนมาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ในเขมรเอ้ยอีเนตเอ้ยอะไรเงี้ยก็เขียนมานะคะจะอีจะไอจีมึงก็ไม่ว่ากันจ้ะนะคะอืมจ้ะนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสิ่งที่เนตคิดว่าดีนะคะอ่ามันเริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านะคะมันดีตั้งแต่เราคิดที่จะย้ายเข้ามาหรือย้ายอ่าอ่าที่จะมาอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะมันดีตรงที่ว่าเราได้เปิดหูเปิดตาและก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะเพราะว่าการที่ว่าอะไรที่เมืองนอกมันดีกว่าบ้านเราอยู่แล้วนะคะจ้ะนะคะการที่ย้ายมาอยู่ เมืองนอกนะคะมันมีข้อดีหลายๆอย่างเลยนะคะถ้าจะให้เนตมานั่งอธิบาย วันนี้ทั้งวันก็จะไม่จบจ้ะนะคะมันก็เริ่มตั้งแต่การเข้ามาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ การทำงานของที่นี่นะคะการทำงานของที่นี่จะดีมากๆเลยจะอยากให้เพื่อนๆนะคะถ้าเจอแฟนที่ดีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วตัดสินใจนะคะเจอแฟนที่ดีแล้วจนตัดสินใจแต่งงานแล้วเนี่ยคืออยากจะให้ ย้ายมาอยู่นะคะชีวิตที่ที่เมืองนอกนะคะมันก็จะดีกว่าหลายๆอย่างเลยนะคะอย่างเช่นนะคะได้เรียนรู้อะไร ใหม่ๆนะคะแล้วการทำงานจากเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำงานใช่ไหมคะนะคะแต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ย ค่าแรงในการทำงานนะคะจ่ายเป็นชั่วโมงค่ะนะคะดีมากเลยนะคะถึงเราจะทำงานไปแล้วก็ต้องจ่ายภาษีนะคะแต่ว่ามันก็ยังดีมากๆนะคะก็ยังมีมีเหลือเยอะนะคะที่จะส่งทางบ้านนะคะ พอเราจ่ายภาษีเข้าไปแล้วนะไม่ได้ว่าจ่ายไปแล้วก็เสียเปล่าสักที่ไหนนะคะเราก็ มีทั้งสวัสดิการมีทั้งอะไรนะคะหลายๆอย่างเลยนะคะที่ดีนะคะอืม นะคะแล้วก็การที่ว่าอ่ะอยู่ไปแล้วนะคะถ้าวันหนึ่งแฟนเลิกไปนะคะแล้วเราจะทำยังไงนะคะมาอยู่เมืองนอกนะไม่ต้องกลัวเลยค่ะนะคะคุณจะไม่อดตายนะคะคุณจะไม่อดตายเลยนะคะสวัสดิการเขาดีมากนะคะอ่ะทั้งเงินแม่ไม้อ่ะเลิกไปแล้วแฟนไม่ดีอย่าไปทนมันนะคะเนี่ยไม่เคยสนับสนุนให้ทนนะจะเสียเวลานะคะอ่ะอันนี้นะคะขอพูดย้ำอีกทีนึงนะคะถ้าแฟนไม่ดีก็โอเคนะคะก็รอเวลาที่มันเหมาะสมแล้วก็ขอเลิกไปเนาะนะคะเพราะว่าการที่ว่า พอเรามาอยู่เมืองนอกแล้วนะคะพอเราเอ่อเอ่อเลิกกับแฟนแล้วก็ชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะคะก็คือทางรัฐบาลก็จะมีสวัสดิการให้อันนี้สิ่งที่ ที่ชอบอยากให้เพื่อนคิดนะคะก็คือทั้งเงินแม่ไม้ทั้งเงินช่วยเลี้ยงลูกแล้วก็ทั้งอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ นะคะบางคนก็อาจจะคิดนะคะว่าเอ้ยเนตเอ้ยนะคะเหมือนที่เนตบอกว่าขาเนตมาได้นะคะ คิดว่าเอ้ยอยู่เมืองนอกไม่กล้าไปอยู่นะกลัวอย่างนู้นกลัวอย่างนี้กลัวอย่างนั้นกลัวฝรั่งฆ่าตายอะไรประมาณนี้นะคะไม่ต้องกลัวจากเพื่อนๆจ๋านะถ้าฝรั่งมันจะฆ่าเราอยู่เมืองไทยมันก็ฆ่าจ๋านะคะอ่าแล้วก็อีกที่อย่างที่อ่ามันเป็นผลดีนะคะเป็นผลดีกับอ่าอ่าเราเองก็คือว่าแฟนนะคะเราแต่งงานเราตัดสินใจคนนี้ผัวฉันนะฉันก็รักเขานะนะคะอ่าพอเรารักเราก็ไม่อยากจะเสียคนของเราถูกไหมคะอันนี้เราพูดกันตรงๆเลยเนาะนะคะแต่ว่า คุณมาอยู่เมืองนอกมันจะดียังไงนะคะดีตรงที่ว่าถ้าเราอยู่เมืองนอกด้วยกันนะแฟนไม่เจ้าชู้จ้ะนะคะแฟนไม่เจ้าชู้จ้ะนะคะก็อยู่บ้านใครบ้านมันเนาะแล้วเราก็ยังเก็บรักษาคนของเราไว้ได้นะคะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยมันเป็น มันเป็นอะไรกฎกฎที่มันง่ายๆนะคะแฟนดื่มมั่งอะไรมั่งนะคะเออนะคะเจอผู้หญิงคนใหม่มั่งนะคะอ่ะผู้หญิงเอ่อเอ่อเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้สนใจผัวใครเป็นผัวใครอันนี้เราก็โทษกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออนะคะอ่ะข้อนี้ไม่ทราบว่าสำคัญกับผู้หญิงหลายๆท่านหรือเปล่านะคะอืม และที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เนทชอบมากๆเลยนะคะคือเมืองนอกเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะคะไม่วุ่นวายจ้ะนะคะไม่มีใครยุ่งเรื่องใครนั่นเองนะคะอันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่เนทชอบชอบมากๆด้วยนะคะคือ ตัวฉันก็คือตัวฉันเรื่องของฉันก็คือเรื่องของฉันนะนะคะถ้าเรารักความสงบผู้หญิงคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่รักความสงบนะคะอ่า มาอยู่เมืองนอกจะแนะนำให้มาอยู่เมืองนอกค่ะนะคะเพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะเเขาไม่สนใจไงจ๊ะเขาไม่สนใจว่าคุณจะทำอะไรอะไรยังไงนะคะไม่มีการ ยุ่งว่าเออทำไมเธอทำอย่างนี้แล้วก็เฮ้ยเมียของคนนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่มีนะคะอ่าเพราะว่าเขาไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกันเนาะนะคะอืม สิ่งนี้นะคะที่เนทชอบมากๆเลยนะคะหลายท่านนะคะก็คงจะชอบอการเป็นส่วนตัวไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายในชีวิตของเรานะคะก็เช่นกันกับ เนทนะคะเช่นกันเลยนะอันนี้คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่เนทบอกว่าอยู่เมืองนอกดีกว่าเนาะนะคะอ่าอยู่เมืองนอกมันมีอะไรให้ ให้ สังสรรค์ไม่ใช่สิอยู่เมืองนอกมันมีอะไรดีหลายๆอย่างนะคะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะนะคะไม่ว่าจะเรื่องอมารยาทนะคะของคนนะคะแล้วก็ เรื่อง กิปาถะหลายๆอย่างเลยนะคะถ้ายกมาพูดมาเล่าให้ฟังในคลิปคลิปเดียวกันเนี่ยก็คงจะ ยาวยืดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะแบ่งแบ่งมาเล่าสู่กันฟังนะคะเรื่องอะไรแล้วเพื่อนๆอยากจะทราบ เรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เขียนคอมเมนต์มานะคะเน็ตจะได้ มาเล่าให้ถูกจุดที่คุณต้องการที่จะรู้เนาะนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะทยอยจัดให้นะคะจัดทำให้นะคะตอนนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะจ๊ะทุกคนจะอยากจะให้เนต เล่าเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วคุณอยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะรอตอบและเนตจะทำออกมาเรื่อยๆตามที่เพื่อนต้องการที่จะทราบนะคะอ่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะให้เล่าทุกอย่างนะคะดิฉันก็ถ้าคุณไม่อยากทราบก็เหมือนกับว่าดิฉันไร้สาระใช่ไหมคะทุกคนจ๋านะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะก็เขียนเข้ามาถามนะคะเนี่ยจะพยายามทำนะคะทำคลิปออกมาเล่าสู่กันฟังนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนคล้ายๆว่าจบคลิปนี้แหละเดี๋ยวฉันต่อเรื่องนี้ไปเลยนะคะอาจจะไม่ได้แบบนั้นเพราะว่า ตัวเนตเองอาจจะมี คลิปอื่นนะคะคั่นเวลานะคะคลิปวิวสวยๆจากโนเวย์อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าที่ต้องมีคลิปอื่นคั่นเวลาเพราะเนตไม่มีเวลาที่จะมานั่ง แบบนี้นะคะทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรื่องที่คุณขอมาเนี่ยจัดให้จ้ะนะคะแต่ว่า ก็อย่างว่าจะอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องกันนะคะแต่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะนะคะเนตจะถ้าใครอยากจะ ดูการ การพูดถึงเกี่ยวกับการมาอยู่เมืองนอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในคลิปของเนตนะคะเดี๋ยวเนตจะจัดวางใน playlist ไว้ให้จัดเป็นซุ้มของเขาเลยเนาะนะคะแต่ว่าถ้า จะดูว่าเออเนี่ยคลิปหน้าอีเขมรจะลงอะไรเนี่ยจะลงอะไรเนี่ย น่าจะลงสิ่งที่เราอยากรู้เรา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 ที่ทางเราถามไปนะคะก็อาจจะไม่ได้แบบนั้นแต่จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะก็ก็อย่างว่านะคะคือเนี่ยจะเอาคลิปอื่นคั่นเวลานิดหน่อยนะคะก็ดูบรรยากาศอะไรที่มันแตกต่าง ไปนิดนึงรอก่อนเนาะนะคะแต่ว่าเนี่ยจัดให้แน่นอนกับเพื่อนๆจ๋านะคะอืม นะคะ อ่าก็คลิปนี้นะคะถ้าพูดยาวกว่านี้นะคะมันก็ อาจเพื่อนๆอาจจะไม่อยากฟังเยอะแยะไปหมดนะคะอาจจะอยากฟังเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนก็คิดต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครอยากฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ก็เขียนเข้ามาจ้ะนะคะเดี๋ยวนี้จะจัดไปชุดๆไปเลยเนาะนะคะอ่ะแต่เรื่องนี้ก็สรุปที่การมาเมืองนอกแล้วทำงานดีกว่าเนาะนะคะอืมการทำงานที่เมืองนอกนะคะเนี่ยชอบระบบการวาง วางระบบของเขามากเลยค่ะนะคะเพราะว่า เขาเขาเขาวางระบบได้ดีมากนะคะเนี่ยชอบทำงานที่เมืองนอกนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะเหตุผลอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเนี่ยจะมาเล่าสู่กันฟังจ้ะนะคะว่าทำไมแล้วระบบที่เขาวางไว้เนี่ยมันต่างจากเมืองไทยยังไงนะคะอ่ะโดยเฉพาะผู้คุมงานหัวหน้าของเราหรือเพื่อนร่วมงานนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะคะอ่าในคลิปหน้าเนาะนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะทุกคนจ๋านะคะสรุปก็คือว่า อยู่เบื้องนอกดีกว่านะคะสำหรับความคิดของเนตรนะคะก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะคะถ้าแฟนเราดีนะคะเราก็ไม่ต้องรวยไม่ต้องมีเงินเยอะจ้ะนะคะเพราะว่าสไตล์ของฝรั่งแล้วเงินเขาเงินเขาเงินเราเงินเรากระเป๋าคนละกระเป๋านะคะแต่คุณจะได้เงินมาจากกระเป๋าของแฟน หรือไม่นั่นก็อยู่ที่ คำพูดของคุณนะคะหรือว่า ตัวของคุณเองหรือว่ามารยาของหญิงนั่นเองเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะ การที่ว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นหรือได้เงินกับกับแฟนเยอะกว่าที่เราทำงานนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ให้คิดแค่ว่ามาแล้วนะคะมีงานทำนะคะก็ดีสุดจะดีแล้วค่ะนะคะเพราะว่าเหมือนเนตบอกจะว่ารายได้นะคะรายได้ที่เมืองนอกเนี่ยมันยังไงมันก็ดีกว่ารายได้ที่บ้านเราเนาะนะคะบ้านเราทำงานเหนื่อยเหมือนกันแต่เงิน ค่าตอบแทนมันน้อยกว่ากันเนาะนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะเดี๋ยวพูดยาวไปก็ยิ่งยาวในคลิปนะคะต้องกราบขอบคุณมากค่ะนะคะถ้า